สวัสดีครับ วันนี้ผมมี 5 เทคนิคนะครับ อยากจะมาให้ทุกคนได้ลองฝึกเล่นกันเนาะโอเค เทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคพื้นฐานเลยนะครับที่ ทุกคนต้องอย่างน้อยๆต้องเป็นนะเทคนิคนี้ก็คือเทคนิคที่1นะฮะคือเทคนิคการลุก scope ยิงแบบนี้เลยนะครับค่อยๆทำนะผู้เล่นมือใหม่ต้องค่อยๆทำนะครับถ้า เราแบบว่า ทำไวเกินไปก็อาจจะทำให้เราพลาดได้เนาะค่อยๆทำนะครับเห็นไหมครับ ลุก scope ยิงนะครับชิวๆนะฮะค่อยๆทำไปนะครับแรกๆก็อาจจะช้านะครับ ค่อยๆทำไป เห็นไหมครับค่อยๆทำนะ แล้วก็ ค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆเร่ง speed ของตัวเองเนาะถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคล่องขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ ค่อยๆเร่ง speed ของตัวเองก็ได้นะครับเห็นไหมครับค่อยๆฝึกนะครับ เห็นไหมค่อยๆเร่ง speed ขึ้นเนาะ เราก็พยายามแบบโฟกัสที่หัวเอาไว้นะครับถ้าโดนตัวก็ไม่เป็นไรนะครับเห็นไหมครับ พลาดไม่เป็นไรเนาะพลาดเราก็ทำใหม่นะครับพยายามฝึกไว้นะครับเทคนิคนี้ก็คือค่อนข้างสำคัญเลยเนาะ พื้นฐานเลยนะครับพื้นฐานเลยเราต้องเป็นเทคนิคนี้เนาะผู้เล่นมือใหม่ก็ ไม่ควรพลาดนะฮะส่วนเทคนิคที่2ก็คือเทคนิคการเอี้ยวยิงนะฮะเอี้ยวซ้ายขวายิงเนาะ เห็นไหมครับพยายามเอี้ยวยิงเนาะสมมุติว่ารถข้างหน้าเราเป็นกำแพงนะฮะเป็นกำแพงนะครับหรือว่าเป็นต้นไม้หรือว่าเป็นกล่องอะไรก็ตามแต่นะครับเราพยายามฝึกวิธีการเอี้ยวยิงนะครับถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะฮะเวลา เราอยู่ต้นไม้แบบว่าเราอยู่ที่โล่งๆมีต้นไม้ต้นเดียวอย่างเงี้ยเราก็ใช้เทคนิคในการเอี้ยวตัวไปยิงได้เนาะ เทคนิคนี้ก็ มีผลนะฮะในแรงสูงๆเนาะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ฝึกกันนะครับเทคนิคเหล่านี้เนาะ เห็นไหมครับค่อยๆฝึกไปนะครับ โอเค combo กับเทคนิคที่1ด้วยนะ คือเราสามารถเอามา combo กันได้นะครับเวลาแบบว่าเฮ้ยเอี้ยวยิงลุกยิงอย่างเงี้ยมัน combo กันได้นะครับเทคนิคนี้คือไม่มีตายตัวเลยเนาะก็อยากจะให้ทุกคนได้ฝึกกันนะครับ เทคนิคที่3นะครับคือ เทคนิคการ สะบัดไจโรนะครับ แนะนำนะครับแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆมือใหม่เนาะอยากจะให้ฝึก gyro จังเลยนะครับ gyroscope เนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ฝึกนะครับลองฝึกกันนะฮะอยากจะให้ฝึกกันนะครับคือ วิธีฝึกก็คืออันนี้เข้าเรื่องเลยละกันนะครับวิธีฝึกก็คือการสะบัดไจโรอย่างนี้นะครับเราห้ามโกงตัวเองนะอย่าใช้มือในการเลื่อนนะครับพยายามใช้มือ สะบัดไจโรเอานะฮะไม่ใช่ใช้มือสิ หรือว่าเรียกใช้มือก็ได้เนาะ พยายามสะบัดไจโรเอานะฮะหันซ้ายหันขวาด้วยไจโรเนาะเห็นไหมครับค่อยๆทำนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเราคล่องขึ้นแล้วเราเก่งขึ้นแล้วก็ เร่งความเร็วหน่อยนะฮะเราก็แบบว่าเฮ้ยหันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอันนี้คือผมไม่ได้เร่งความเร็วคลิปหรือว่ายังไงนะฮะอันนี้ก็คือแบบ ความเร็วที่ผมถนัดเลยนะครับส่วน gyro ของผมเนี่ยผมปรับไว้400เนาะโอเคผมเล่น gyro 400นะครับ ค่อยๆฝึกไปนะครับเห็นไหมครับเราก็สามารถ combo นะฮะ นั่งลุกสะบัด gyro เอานะฮะพยายามอย่าใช้มือในการเลื่อนเนาะเห็นไหมครับค่อยๆฝึกนะฮะ อันนี้คือไม่ได้กอคลิปนะอันนี้ก็คือความคล่อง พูดผิดขออภัยนะฮะคือความคล่องตัวของเรานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับพยายามฝึกนะครับพลาดไม่เป็นไรนะครับพลาดยิงกำแพงไม่เป็นไรอันนี้คือการฝึกนะครับพลาดปุ๊บดึงใหม่พลาดปุ๊บดึงใหม่นะครับฝึกให้คล่องนะครับเทคนิคนี้นะครับตัวผมเองนะฮะทุกวันนี้ผมก็ยังฝึกนะฮะยังฝึก เพราะว่าเราต้องทบทวนตัวเองตลอดเนาะโอเคเทคนิคที่4ก็คือเทคนิคการวางเป้านะครับวางเป้าไว้ บริเวณหัวนะฮะหรือว่าบริเวณตัวอะไรก็แล้วแต่เราเนาะหาโฟกัสนะฮะหาโฟกัสแต่จุดที่ผมอยากจะให้โฟกัสที่สุดนะก็คือหัวนั่นเองนะครับเวลาเราเล่นเจ้า UMP เนี่ยเวลา เราโฟกัสที่หัวได้เวลาเราเคลื่อนที่ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็เป้ายังอยู่ที่หัวตลอดเนี่ย จะทำให้เราปาดได้เปรียบหน่อยนะฮะไม่ใช่ว่าได้เปรียบหน่อยหรอก ได้เปรียบมากเลยแหละ <laughs> นะฮะเทคนิคนี้ก็อยากจะให้ฝึกกันนะฮะวางเป้าไว้ที่หัวเนาะโอเค เทคนิคที่5นะครับคือเทคนิคง่ายๆเลยนะพื้นฐานเลยคือ แม่มือใหม่ก็ทำได้ง่ายๆเลยก็คือการ drop shot นั่นเองนะครับคือการนอนแล้วยิงนะครับเทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคพื้นฐานเลยนะครับเทคนิคนี้คือโกงนะโกงนะสะดุ้งได้นะเทคนิคนี้นะครับ จะเรียกว่าเทคนิคดีไหม ดีไหมเอ่ยเทคนิคนี้ โอเคเรียกว่าเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งละกันนะครับเวลาแบบว่าเราเจอคู่ต่อสู้แบบเราไม่ทันได้พันยาเลยแบบสถานการณ์ไม่ได้ละ นอนยิง นะครับนอนยิงไปเลยนะครับ เทคนิคนี้คือเป็นเทคนิคที่แบบว่า คนโหดเขาเล่นกันนะ ไม่ใช่เล่นๆนะคนโหดเขาเล่นกันนะถึงแม้มันจะเป็นเทคนิคที่ง่ายนะครับแบบว่าโอ๊ยทำง่ายๆนะครับแต่ว่า มีประโยชน์นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ